สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัดพวกมดหนอนแมลง และบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลสองวิธีด้วยกันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอ ของพ่อเพลินนะครับอย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆก่อนนะครับไปเลยครับเราไปดูวิธีการกำจัดมดหนอนแมลง และ บำรุงมะนาวพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมากำจัดแมลง และแก้ใบหยิกใบงอของ ใบมะนาวนะครับ น้ำส้ม ควนไม้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำส้มควนไม้นี่นะครับ ไปไล่แมลง หรือว่า แก้ใบหยิกใบงอใบเหลือง ใบด่าง ของใบมะนาวนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาครับหนึ่งลิตร เสร็จแล้วเราจะใส่ น้ำส้มควันไม้นี่ครับ ส้มควันไม้จะเป็น สี ดำๆแบบนี้ครับใส่ลงไปครับหนึ่งฝาครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ก็เขย่าอีกทีครับ เขย่าครับเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากับน้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปฉีดพ่น ตามกิ่งตามก้านของมะนาวนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ว่าใบมะนาวของเราเนี่ย จะเกิดโรคก็คือใบหยิก ใบงอแบบนี้ครับ หรือว่าจะเป็น ด่างๆแบบนี้ครับ เราก็ฉีดพ่น ไปเลยนะครับ ฉีดพ่นแบบนี้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งจะทำให้ใบมะนาวของเรา กลับมาเป็นสภาพเดิมๆเหมือนเดิม ก็คือ ใบแบบนี้นะครับไม่หยิกไม่งอ หรือว่าไม่เป็นโรค อีกต่อไปครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายนะครับ ในการ กำจัดโรคก็คือใบหยิกใบงอของมะนาวหรือว่ากำจัดแมลงด้วยน้ำส้มควันไม้นี่เองครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ลูกดกน้ำเยอะ แล้วก็ออกดอกลูกทั้งปีเก็บกินไม่หวาดไม่ไหวครับ อย่างแรกก็คือน้ำปลาร้าครับอย่างที่สองก็คือไข่ไก่ อย่างที่สามนี่ครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตก็คือผงชูรสนั่นเองนะครับนี่ครับน้ำปลาร้าครับคุณผู้ชมครับเราจะใช้น้ำปลาร้านี่ครับ ในน้ำปลาร้าก็จะมีวิตามิน โปรตีนและแคลเซียมมากมายครับ และธาตุอาหารอีกจำนวน มากที่อยู่ในน้ำปลาร้าครับอย่างที่สองนี่ครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสนั่นเองครับเมื่อใช้กับต้นไม้แล้วจะทำให้ ต้นมะนาวของเรา ใบเขียวขั้วเหนียวและเร่งดอก ได้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับไข่ไก่ครับ ไข่ไก่มีประโยชน์ต่อต้นพืชต้นไม้แน่นอนครับทุกคนคงรู้กันดี และในวันนี้ครับเราจะ มาทำ ปุ๋ยน้ำบำรุง และก็เร่งมะนาว ต้นมะนาวทำให้มะนาวของเราลูกดกน้ำเยอะ ออกลูกและดกจนกิ่งแทบหักนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลยครับ เราจะ ตอกไข่กันนะครับ หนึ่งฟองครับ เสร็จแล้วนี่ครับ ผงชูรสครับ เราจะใส่ผงชูรสลงไปเลยครับ หนึ่งช้อนครับหนึ่งช้อนพูนๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาร้าครับ ใส่ลงไปเลยครับ หนึ่งช้อนเหมือนกันครับ เสร็จแล้วคนทุกอย่างครับให้เข้ากัน นี่ครับ เราก็จะได้น้ำไปบำรุง มะนาวหรือว่าต้นมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ออกลูกเยอะออกลูกดกเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรา เทใส่ในภาชนะครับ ก็คือขวดน้ำเปล่าๆครับ เทใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วปิดฝาครับ เขย่าอีกที ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนำปุ๋ยน้ำของเราไปใช้กับ ต้นมะนาวหรือว่าต้นพืชผักสวนครัวของเรา กันเลยนะครับ นี่ครับวิธีการใช้ครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามานะครับ ห้าลิตร ใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปเลยครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปราดรด ต้นมะนาวของเราจะทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดก กิ่งแทบหัก เก็บกินไม่หวาดไม่ไหวครับ ต้นมะนาวใช่ไหมครับ ให้เราราดรดไปเลยครับต้นรดแบบนี้แหละครับ จะทำให้ต้นมะนาวของเรา แข็งแรง แล้วก็อีกอย่างก็คือช่วย ให้มะนาวติดดอกออกผลดกเต็มต้น กิ่งแทบหัก ด้วยนี่เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ดูสิครับ ติดเยอะจริงๆครับ ลูกดกเต็มต้น กิ่งแทบหักเลยครับ นั่นครับ เห็นไหมครับ เป็นพวงเลยครับ กิ่งแทบหักจริงๆครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ มะนาวต้นนี้ครับ ติดลูกแล้วแต่ไม่ดกครับ เพราะว่าเราตัดแต่งกิ่ง เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำของเรา ลงไปเลยครับ ราดรดแบบนี้เลยครับ จะทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเลยครับ ราดรดแบบนี้ได้เลยครับ จะซึมไปถึงรากเลยครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ วิธีการทำปุ๋ยน้ำครับบำรุงให้มะนาวของเรา ติดลูกดกเต็มต้นขนาดนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ